ช่วงเวลาต่อจากนี้ เป็นช่วงเวลา อันเป็นความมงคลยิ่ง สำหรับท่านสาธุชนผู้มีศรัทธาตั้งมั่นดีแล้วในพระรัตนตรัย อัน เรื่อง จากผ้าไตรจีวรที่ท่านทั้งหลายได้ประคองอยู่ เป็น
ว่า
ทานที่ท่านทั้งหลายได้
ไปผู้สวดเอามาให้
สละจตุปัจจัยกันมาได้ไม่ยาก
รอก่อน
เป็นศรัทธาตั้งมั่นยิ่งที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เป็นมงคล ยิ่งในช่วงเวลาจากนี้เป็น ทานที่เป็นการอันพิเศษ คือบุญกฐินกฐินทาน เป็นบุญที่หาที่จะประทับได้ยาก เทพเทวดาทั้งหลาย ก็จะได้ลงมาเป็นสักขีพยาน ลำดับต่อจากนี้อาตมาภาพก็จะได้นำญาติโยมสาธุชนในการกล่าวโองการ กล่าวโองการในที่นี้หมายความว่าเป็นการกล่าวประกาศ ให้เทพเทวดาทั้งหลายได้ลงมาเป็นสักขีพยาน ก็จะได้กล่าวโองการ ให้ สะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งสี่ทิศคือท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็จะขอน้อม นำญาติโยมสาธุชนให้สำรวมกาย ในพิธีนั้นก็หยุดที่จะกระทำการอย่างอื่นนอกเหนือจากมุ่งตรงผ้าไตร จตุปัจจัยที่ท่านทั้งหลายอยู่ในไม้ในมืออยู่ และน้อมจิตตั้งใจไปยังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อยู่เบื้องหน้าของเรานั้นเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ สำรวมวาจา ระงับในการที่จะพูดคุยในช่วงเวลาในพิธีสำคัญนี้
บ่เห็นแล้วก็แล้ว เมื่อกันเอาไป
สำรวมใจคือน้อมจิตตั้งใจมั่น ตั้งมั่น ให้เด็ดเดี่ยวดีงาม อาตมาภาพก็จะได้นำทุกท่านก็ค่อยลุกขึ้นแล้วก็กลับหลังหันไปยังทิศตะวันออกเป็นเบื้องต้นก่อน หลังจากนั้นก็จะได้หันไปในทิศต่างๆญาติโยมท่านใดที่ มี ปัญหาในเรื่องของแข้งขาก็ขอให้ ถ้าหากไม่สะดวกในการที่จะลุกจะหันก็ให้นั่งอยู่ในอาการที่สงบที่ประจำที่นั่งของท่านไป เอาละวันนี้ขอเชิญท่านสาธุชนให้ประกอบผ้าไตรแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็กลับหลังหันไปในทิศตะวันออก โดยพร้อมเพรียงกันทิศตะวันออกอยู่ทางด้านโน้นนะโยมนะ หายใจเข้าลึกๆให้เป็นลมหายใจแห่งบุญแห่งกุศลของพวกเราทุกคน Pharitvāna
ต่อไปเราก็ย่างมาสายกลาง
Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ท้าวธตรฐเป็นท้าวมหาราช เป็นผู้มียศใหญ่ เป็นใหญ่แห่งคนธรรพ์ทั้งหลาย เป็นเทวราชาผู้ปกครองในทิศตะวันออก จงมาเป็นสักขีพยานในการที่ดร.กัญญารัตน์ จงวิไลเกษม พร้อมทั้งศรัทธาสาธุชน ผู้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย น้อมนำผ้าไตรจีวร มาร่วมในบุญกฐินสามัคคีในครั้งนี้ จงมาอำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง มีสติปัญญา เป็นผู้มีใจสูง เป็นผู้มีโชคลาภ เป็นผู้ที่คุณรักษาตลอดไปเทอญ สาธุ เอาหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ ให้เป็นลมหายใจแห่งบุญแห่งกุศลทั้งหมด ขวา ไปทางทิศใต้
มาทางทิศใต้เด้อ
ทิศใต้เด้อ
หลงทิศแล้วบัดนี้
มานะโยมนะ น้อมจิตตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศลให้เป็นมงคลต่อตัวเรา เทพเทวดาจะได้มาเป็นสักขีพยาน Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ท้าววิรุฬหก เป็นท้าวมหาราช เป็นผู้มียศ เป็นใหญ่แห่งคนแห่งกุมภัณฑ์ทั้งหลาย เป็นเทวราชาผู้ปกครองในทิศใต้ จงมาเป็นสักขีพยาน ในการที่ดร. กัญญารัตน์ จงวิไลเกษม พร้อมทั้งศรัทธาญาติโยมที่มาในวันนี้ จงมาอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง มีสติปัญญา เป็นผู้มีใจสูง เป็นผู้มีโชคลาภ เป็นผู้ที่บุญรักษา ตลอดไปเทอญ สาธุ เอาไปทางทิศตะวันออก ตะวันตก ทิศตะวันตก เอามาทางทิศตะวันตกนะ Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho tappasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ท้าววิรูปักษ์เป็นท้าวมหาราช เป็นผู้มียศ เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งหลาย เป็นเทวราชาผู้ปกครองในทิศตะวันตก จงมาเป็นสักขีพยานในการที่ดร. กัญญารัตน์ จงวิไลเกษม พร้อมทั้งศรัทธาชาวบ้าน ชาววัดปากน้ำ เป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย จงอำนวยอวยพรให้ผู้มีศรัทธาทั้งหลายในวันนี้ เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง เป็นผู้มีสติปัญญา เป็นผู้มีใจสูง เป็นผู้มีโชคลาภ เป็นผู้ที่บุญรักษา ตลอดไปเถิด สาธุ ไปทางทิศเหนือโยมเด้อ ทางทิศเหนือ Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ท้าวกุเวร เป็นท้าวมหาราชผู้ปกครองในทิศเหนือ จงมาเป็นสักขีพยานในการที่ดร.กัญญารัตน์ พร้อมทั้ง จงวิไลเกษม พร้อมทั้งครอบครัว อีกทั้งท่านสาธุชนผู้มีศรัทธาตั้งมั่นดีแล้วในพระรัตนตรัยในวันนี้ จงมาอำนวยอวยพรให้ผู้มีศรัทธาทั้งหลายเหล่านี้ เจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง มีสติปัญญา เป็นผู้มีใจสูง เป็นผู้มีโชคลาภ เป็นผู้ที่มีบุญรักษา ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ค่อยๆ เข้ามาประจำที่นั่ง
ครับ เจริญพรในที่นั่งทุกคนทุกท่านนะครับ ลำดับต่อไปขอเจริญพร ดร.กัญญารัตน์ จงวิไลเกษม ในคุณพระไตร แล้วก็ประจำหน้าอาสนะสงฆ์นะครับ ประจำหน้าพระแท่นพระสงฆ์
นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ
ครับ ลำดับต่อไปตั้งใจกล่าวนะโมพร้อมกันนะครับ ผู้ใดสิถวายหยังเตรียมตัวเด้อครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เจริญพร นั่งตามคณะสงฆ์นะครับ มาตามนะครับ Imaṃ mayaṃ bhante saparivāraṃ kaṭhinaceevarathusaṃ saṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinaceevarathusaṃ paṭiggaṇhātu paṭiggahetvā ca iminā uddisena kaṭhinaṃ attharituṃ amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya nibbānāya ca. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ